ขนมหม้อแกงไข่อร่อยๆทำกินเองได้ง่ายๆเลยค่ะ รสชาติหวานมันกำลังดีมีโปรตีนจากไข่ และสูตรนี้สามารถทำขายได้เลยนะคะ เริ่มจากการเจียวหอมแดงเพราะเราจะใช้น้ำมันกระเทียมเจียวด้วย ส่วนหอมเจียวก็เอาไว้โรยหน้านะคะ ต่อไปก็มาผสมกันได้เลยค่ะ ใช้ไข่ไก่ 6 ฟอง น้ำตาลมะพร้าวหรือน้ำตาลปี๊บ 100 กรัม และใบเตยล้างให้สะอาดตัดเป็นท่อนๆ ประมาณ 4-5 ใบ ตามด้วยน้ำกะทิใช้เป็นน้ำกะทิกล่อง 1 กล่องเล็ก 250 ml ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยด้วยนะคะ จากนั้นก็ใช้มือขยำให้เข้ากัน สำหรับน้ำกะทิก็ทยอยใส่ไปทีละครึ่งนะคะ ขยำแบบนี้ก็เป็นวิธีโบราณ หรือถ้าเพื่อนๆชอบสะดวกนำส่วนผสมทั้งหมดใส่ลงไปในโถปั่น ปั่นเสร็จแล้วก็นำมากรอง นวดจนเข้ากันดีสุดท้ายใส่แป้งข้าวเจ้าด้วยนะคะ ใส่แป้งข้าวเจ้าลงไป 1 ช้อนโต๊ะ นวดต่อให้เข้ากันเลยค่ะ ตอนนี้ก็ใส่ส่วนผสมครบหมดแล้ว พอนวดเข้ากันดีแล้วก็นำไปกรอง พอกรองเสร็จแล้วก็เตรียมใส่พิมพ์อบได้เลยค่ะ ก่อนใส่พิมพ์อย่าลืมไปวอร์มเตาก่อนนะคะ ใช้ความร้อน 170-180 องศา ความร้อนก็อยู่ที่เตาของแต่ละบ้านค่ะไม่เท่ากัน สำหรับพิมพ์ที่ใช้ก็ตามที่เราสะดวกเลยค่ะ วันนี้ใช้เป็นของ Star Product เบอร์ 4618 สำหรับสูตรนี้ก็จะเทได้ 6 ถ้วยพอดีนะคะ ก่อนเข้าเตาอบใส่น้ำลงไปในก้นถาดประมาณ 1 แก้ว ขนมออกมาก็จะได้นุ่มนะคะ สูตรนี้ถ้าเพื่อนๆนำไปนึ่งก็จะเป็นสังขยานำมากินกับข้าวเหนียวได้เลยค่ะ ต่อไปก็นำเข้าเตาอบใช้อุณหภูมิ 170 องศาใช้เวลา 30 นาที ตอนนี้ก็สุกแล้วค่ะ ขนมหม้อแกงฟูฟองแบบนี้ แต่เดี๋ยวก็ยุบลงไปนะคะ ต่อไปก็ทาขนมหม้อแกงด้วยน้ำมันหอมเจียวที่เราเจียวไว้ สุดท้ายก็โรยด้วยหอมเจียวค่ะ จะกินแบบอุ่นๆ หรือจะกินแบบเย็นๆก็อร่อยนะคะ ทำง่ายๆแบบนี้อย่าลืมลองไปทำดูค่ะ สูตรนี้ถ้าจะทำขายก็เพิ่มสัดส่วนได้เลยนะคะ ต้นทุนก็ไม่แพงอีกด้วยค่ะ สุดท้ายขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามครัวมาดามเจนด้วยค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ